สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผมเซลนิวจากบริษัทไทยอินซูโฟมนะครับ
สวัสดีค่ะ อยู่กับเซลดาด้าบริษัทไทยอินซูโฟมค่ะ
สวัสดีค่ะ อยู่กับเซลแตงโมบริษัทไทยอินซูโฟมค่ะ วันนี้นะคะ แตงโมพาน้องๆมาทำอะไรคะน้องนิว
วันนี้นะครับเราก็จะมาสาธิตนะครับวิธีการใช้โฟมแพนะครับแล้วก็ประโยชน์ของโฟมแพนะครับว่ามันเนี่ยมีประโยชน์มากแค่ไหนนะครับกับการพวก ในการใช้ในการให้อาหารปลาในการใช้ล่องสวนนะครับสำหรับชาวบ้านทั่วๆไปนะครับที่ปกติใช้เป็นเรือเนี่ยครับที่มันมีน้ำหนักเยอะแล้วก็มีความยุ่งยากในการใช้งานนะครับวันนี้ครับเราก็จะมีทางเลือกที่ ดีกว่านะครับในการใช้งานมานำเสนอครับพี่โม
ค่ะ ตัวนี้นะคะน้องนิวรู้ไหมคะเนี่ยน้ำหนักของพวกเรานะคะ ตอนนี้นะคะ รับอยู่ประมาณ ห้าร้อย ถึงเกือบ หกร้อย กิโลเลยค่ะ เพราะอาหารปลานะคะ ยี่สิบห้า กิโลใส่เต็มกล่องกล่องกล่องเลยนะคะ ตัวนี้ค่ะ นี่เห็นไหมคะน้องดาด้าและสะดวกต่อการขนย้ายด้วยค่ะน้องนิว
โอ้โหนี่เรามากันแน่นเรือมากเลยนะครับวันนี้
ใช่ค่ะ
ทั้งคนทั้งอาหารปลา
เต็มลำเรือเลยค่ะ เต็มลำแพโฟมเลยค่ะ อย่างอย่างที่น้องดาด้าเคยเป็นผู้ใช้จริงใช่ไหมคะเนี่ยค่ะน้องดาด้านะคะ แต่ก่อนนะคะน้องดาด้าขนได้กี่กล่องคะถ้าเป็นเรือปกติอะค่ะดาด้า สอง
สอง
ก็ประมาณสองกล่องหรือว่าสามกล่องใช่ไหมคะดาด้า
สอง ใช่ค่ะ
อืมแต่ของเราได้กี่กล่องคะน้องนิว
โอ้โหผมนี่นับไม่ถ้วนเลยครับตั้งแต่ท้ายเรือจนหน้าเรือนี่ประมาณสิบกว่ากล่องนะครับวันนี้ที่เราขนกันลงมาน้ำหนักรวมๆตอนนี้พี่โมหนักเท่าไหร่ครับ
อืมน้องนิวประมาณเกือบร้อยโลอะ
ส่วนผมเนี่ยหนักอยู่ประมาณหกสิบห้าโลนะครับ
น้องได้กี่โลคะ
ห้าสิบหกค่ะ
โอ้โห
โอ้โห
เป็นร้อยกว่าโลเลยค่ะ
เราสามคนรวมกันนี่สองร้อยกว่าโล
แล้วอาหารปลาอีก
บวกกับอาหารที่มาวันนี้ประมาณสี่กระสอบนะครับ
โอ้โห
ก็ สบายครับในเรื่องของการใช้งานในการรับน้ำหนักนี่คือ ไม่ต้องห่วงครับสบายมาก
แล้วก็รู้ไหมคะน้องนิวตัวนี้ค่ะไม่ต้องวางทิ้งลอยน้ำไว้ตลอดก็ได้นะคะตัวนี้สามารถยกเก็บได้สบายๆเลยนะคะน้องนิว
ใช่ครับเพราะว่า ผู้หญิงสองคนเนี่ยโหผู้หญิงตัวเล็กบอบบางพี่โมพี่ด้านี่ยกกันมาลงน้ำได้สบายครับ
โอ้โหใช่ค่ะยกเบาสบายมากนะคะลูกค้าท่านไหนนะคะต้องการโฟมแพลอยน้ำนะคะตัวนี้ขนาดที่เท่าไหร่คะน้องนิว
ขนาดของตัวนี้นะครับจะอยู่ที่ขนาดหนึ่งร้อยยี่สิบคูณสามร้อยนะครับความหนาแปดนิ้วครับพี่โม
อืมตอนนี้พี่อยากกระซิบบอกน้องนิวว่าตอนนี้พี่จัดโปรโมชั่นเท่าไหร่คะน้องนิว
หนึ่งพันห้าร้อย บาทครับสำหรับลูกค้าที่สนใจนะครับสามารถติดต่อเข้ามานะครับที่บริษัทไทยอินซูโฟมนะครับเดี๋ยวเราขึ้นที่อยู่ติดต่อไว้ให้ตรงนี้เลยนะครับ
ค่ะ ได้ค่ะโปรโมชั่นนะคะไม่ว่าจะเป็นเดือนกรกฎาคมสิงหากันยานะคะสามเดือนนะคะแตงโมจัดโปรโมชั่นให้เลยค่ะ หนึ่งพันห้าร้อย บาทมารับที่หน้าโรงงาน
โอ้ ตบมือครับพี่ด้า
เอ อมารับที่หน้าโรงงาน
ยอดจริงๆค่ะ
ไทยอินซูโฟมที่สมุทรปราการและ
สมุทรสาครนะครับสองสาขาของเรายินดีให้บริการครับ
ได้ค่ะวันนี้โมและน้องนิวนะคะขอจบคลิปโดยเท่านี้นะคะน้องนิ
ครับไว้ติดตามคลิปหน้าเราจะพาไปชมอะไรก็รอติดตามกันได้เลยนะครับ
ว ได้ค่ะบ๊ายบายค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ